แต่ว่า ข้าไม่ไว้ใจนาง นางบอกว่าเป็นคนรับใช้ของผู้สมัครทั้งสามคน แต่ผู้สมัครทั้งสามคนไม่ใช่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน อะ จริงๆด้วย ตัวเลขของทั้งสามใบไม่เหมือนกันนี่นะ เจ้าและลินโคงยังไม่ได้พบกันจนถึงตอนนี้ แต่นางแอบแนะนำทั้งสามคนซึ่งไม่แข็งแรงมาก มาคว้าสีป้ายได้สำเร็จ นั่นสิ น่าแปลก ข้าไม่ได้สังเกตเห็นตัวเลขบนป้ายด้วยซ้ำ แต่นั่นก็ไม่แปลกอะไรหรอกนะ ทั้งสามคนอาจไม่ได้เดินแยกกันเหมือนข้ากับดินโคมตั้งแต่แรก นอกจากนี้ สีป้ายที่พวกเขาคว้ามาได้ก็คือกลุ่มเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มนั้นอ่อนแอเกินไป สามารถโดดเด่นจากผู้คนมากกว่า 1,000 คน ผู้ที่เข้าสอบเข้าป่าได้สำเร็จ มันจะถูกทำลายอย่างง่ายดายอย่างนั้นเหรอ คือว่า น่าจะ รู้สึกผิด มีกลุ่มที่โง่เขลาเช่นนี้จริงๆ มันไม่สำคัญอีกต่อไปหรอกนะ เอ๊ะ เรื่องเหล่านั้นไม่สำคัญในขณะนี้ แต่บาดแผลของเจ้าข้าจะตรวจสอบดูก่อน เจ้า ตรวจสอบอย่างระมัดระวัง เจ้าพูดถูก เพื่อนผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำร้ายเจ้า แต่ว่ามันน่าจะเจ็บมาก นี่คือยาแก้ปวด ข้าจะช่วยเจ้าทายา ทำไมคนที่สามารถใช้เวทรักษาได้กลับพกยาแก้ปวดติดตัวไปด้วยล่ะ วางใจได้นะ ยานี้มีค่ามาก ข้าจะใช้มันมาหลายปีแล้ว ในอดีตมักจะถูกสวัสดชอนทุบตีอยู่เสมอ บางครั้งได้รับบาดเจ็บมากจนเกินไป จนทนเวทรักษาไม่ได้ การรักษาเวทมนต์เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป ขอบคุณเจ้านะ ครีมนี้จัดทำโดยนางสนม แม่ของน้องสาว18มันช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้มาก แต่ว่าเจ้าเองใช้เวทรักษาได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงต้องการสิ่งนี้ล่ะ พูดถึงเวทรักษา ข้ามีอีกเรื่องหนึ่งต้องการยืนยันกับเจ้า เอ๊ะ เรื่องอะไรล่ะ อยู่ๆก็กลัว แย่แล้วสิ สีหน้าเขาเป็นแบบนี้เขาได้พบเห็นอะไรไปแล้วล่ะ อะ เจ้าสามารถดูดซับเวทมนต์ได้ใช่หรือไม่ เจ้า เขารู้ได้ยังไงกันนะ ดูปฏิกิริยาของเจ้าแล้วน่าจะใช่ นั่นทุกอย่างมันชัดเจนหมดแล้ว